ปีศาจแดงคืนชีพ บุกขย้ำหมาป่าคาถิ่น ส่วนปราสาทเรือนแก้วตายยากซัดชัยท้ายเกม สรุปผลพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ เดือดไม่แพ้วันเสาร์ไปดูกันครับ เริ่มต้นที่คู่แรกของคืนวันอาทิตย์ไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้สู้กันสนุกสูสีก่อนจะจบลงด้วยผลเสมอ 1 ประตูต่อ 1 ทีมเยือนเวสต์แฮมทำช็อกเจ้าถิ่น ได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 73 จากโบเว่น เกมทำท่าจะจบด้วยความพ่ายแพ้ของเจ้าบ้าน แต่แล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90 บวก 1 ไบรตันก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จ จากจอร์จิโนรูเตอร์ แบ่งแต้มกันไปแบบหืดจับ หลังจบเกมนี้ไบรตันรั้งอันดับที่ 8 มี 23 คะแนน ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 18 มี 13 คะแนน เวสต์แฮมน่าเสียดายที่พลาด 3 แต้มในวินาทีสุดท้าย แต่ 1 คะแนนในเกมเยือนก็ถือว่าล้ำค่าสำหรับการหนีตกชั้น ส่วนไบรตันแสดงสปิริตที่ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย แม้ฟอร์มโดยรวมจะดูฝืดไปบ้างในนัดนี้ คู่ต่อมาฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเกมนี้คริสตัลพาเลซบุกมาเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 2 ทีมเยือนบุกมานำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 20 จากเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย แต่ฟูแล่มไม่ยอมง่ายๆ ตามตีเสมอได้ในนาทีที่ 38 จากแฮร์รี่วิลสัน เกมทำท่าจะเสมอกันแต่ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 87 มาร์เกฮีสวมบทฮีโร่มงประตูชัยให้พาเลซเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ หลังจบเกมนี้คริสตัลพาเลซฟอร์มแรง ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 มี 26 คะแนน ส่วนฟูลแลมรั้งอันดับที่ 15 มี 17 คะแนน คริสตัลพาเลซปีนี้มาแรงจริงๆ โดยเฉพาะความนิ่งในช่วงท้ายเกมที่มักจะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เสมอ การขึ้นไปติดท็อป 4 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ส่วนฟูลแลมต้องปรับปรุงเรื่องสมาธิในช่วงท้ายเกมที่มักจะพลาดง่ายๆ จนเสียแต้มสำคัญ และปิดท้ายด้วยคู่วูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มโหดบุกมาถล่มไปได้ด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 4 ปีศาจแดงได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 25 จากบรูโน่ เฟอร์นันเดส แต่วูฟได้ประตูตีเสมอนาทีที่ 47 จากในเบลการ์ด หลังจากนั้นแมนยูเครื่องร้อนรัวยิง 3 ลูกรวด เริ่มจากไบรอัน เอมเบโมในนาทีที่ 51 ตามด้วยเมสันเมาท์ในนาทีที่ 62 และปิดท้ายด้วยจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสในนาทีที่ 82 หลังจบเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 6 มี 25 คะแนน ส่วนวูฟแฮมป์ตันอาการวิกฤต จมบ๊วยอันดับที่ 20 มีเพียง 2 คะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่ดุดันและหลากหลาย การได้ประตูจากทั้งแดนกลางและแนวรุกช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทีมอย่างมาก ส่วนวูฟแฮมป์ตันเกมรับยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตก และการพ่ายแพ้เละเทะในบ้านยิ่งบั่นทอนกำลังใจในการหนีตกชั้นครับ หลังจากจบการแข่งขันครบทุกคู่ในสัปดาห์ที่ 15 เรามาสรุปตารางคะแนนล่าสุดทั้ง 20 ทีมกันครับ จ่าฝูงยังคงเป็นอาร์เซนอลมี 33 คะแนน อันดับ2แมนเชสเตอร์ซิตี้ 31 คะแนน อันดับ3แอสตันวิลล่า 30 คะแนน อันดับ4คริสตัลพาเลซ 26 คะแนน อันดับ5เชลซี 25 คะแนน อันดับ6แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 25 คะแนน
อันดับ 7 เอเวอร์ตัน 24 คะแนน อันดับ 8 ไบรตัน 23 คะแนน อันดับ 9 ซันเดอร์แลนด์ 23 คะแนน อันดับ 10 ลิเวอร์พูล 23 คะแนน อันดับ 11 สเปอร์ 22 คะแนน อันดับ 12 นิวคาสเซิล 22 คะแนน อันดับ 13 บอร์นมัธ 20 คะแนน อันดับ 14 เบรนท์ฟอร์ด 19 คะแนน อันดับ 15 ฟูแล่ม 17 คะแนน อันดับ 16 ลีดส์ยูไนเต็ด 15 คะแนน อันดับ 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 15 คะแนน โซนตกชั้นอันดับที่ 18 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 13 คะแนน อันดับ 19 เบิร์นลีย์ 10 คะแนน และอันดับสุดท้ายวูฟแฮมป์ตัน 2 คะแนน สำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้ามีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เลยครับ คืนวันเสาร์คู่แรกเวลา 4 ทุ่มตรง เชลซีพบเอเวอร์ตัน และในเวลาเดียวกันลิเวอร์พูลพบไบรตัน ต่อกันที่คืนวันเสาร์ข้ามวันอาทิตย์ เวลาตี 1 ครึ่งเบิร์นลีย์พบฟูลแลม เวลาตี 3ตรงอาร์เซนอลพบวูฟแฮมป์ตัน ข้ามมาที่คืนวันอาทิตย์ เวลา 3 ทุ่มตรงมีเตะพร้อมกัน 4 คู่ คริสตัลพาเลซพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบสเปอร์ ศึกดาร์บี้แมตช์อีสาน ซันเดอร์แลนด์พบนิวคาสเซิล และเวสต์แฮมพบแอสตันวิลล่า ปิดท้ายคืนวันอาทิตย์ เวลา 5 ทุ่มครึ่งเบรนท์ฟอร์ดพบลีดส์ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายในคืนวันอังคาร เวลาตี 3ตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบบอร์นมัธ ก่อนจากกันถ้าคุณอยากสนับสนุนช่อง Premier Pulse View ผมไม่ขออะไรมากแค่อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ